ลูกขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชา พระมหาโพธิสัตว์กสิติคันตีจังอ้วง พระองค์ทรงมีพระมหาปณิธานอันยิ่งใหญ่สูงสุด หากในนรกยังไม่ว่างจากสัตว์ที่ได้รับความทุกข์ทรมาน เราก็จักไม่ขอสำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระหัตถ์ขวาทรงคาถาเปิดประตูนรก พระหัตถ์ซ้ายถือแก้วจินดามณี ขจัดอวิชชาเสริมปัญญาแก้ทุกข์ พระมหาโพธิสัตว์ตี่จั่งอ๊วง ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ทรงคุณธรรม รู้มหาวิบากกรรม รู้เหตุรู้ผล รู้เหตุแห่งความเป็นมา รู้เหตุแห่งความเป็นอยู่ รู้เหตุแห่งความที่จะเป็นไป ของสัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวง อาจารย์ใหญ่ผู้ปกป้องคุ้มครอง ดูแลรักษาให้แคล้วคลาดปลอดภัย ช่วยเหลือสัตว์โลกให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบาก นำพาสรรพสัตว์สัตว์โลกให้พ้นจากทุกข์ ออกจากทะเลทุกข์ ได้รับผลแห่งความสุข มีปิติสุข มีปิติในการบำเพ็ญทำดีมากขึ้น สัตว์โลกได้รับอานิสงส์แห่งคุณธรรมอย่างมากมาย ขอให้ทุกๆฝ่ายทุกๆภูมิ ทุกๆสรรพสิ่งในโลก อยู่ด้วยความผาสุกสันติสุข บัดนี้ศิษย์ขออัญเชิญ บารมีพระมหาโพธิสัตว์ตี่จั่งอ๊วง ประกอบพิธีกรรม เสกข้าวทิพย์ให้แก่ศิษย์ เสกน้ำทิพย์ให้แก่ศิษย์ เพื่อนำไปโปรยให้กับภูตผีปีศาจ เปรต สัตว์นรก อสุรกาย สัมภเวสี ที่เดือดร้อน ตกทุกข์ได้ยาก บาปหนา ไม่มีโอกาส ต้องอาญา ไม่สามารถรับส่วนบุญส่วนกุศลได้โดยปกติ เพื่อแก้ความหิวโหยกระหาย และดับพิษ และดับพิษร้อนไฟนรกที่ถูกแผดเผาในนรกภูมิ สาธุ หงเฉียนำโมตีจังอ้วงพอสัก ซีจุง กิ้วโค กิ้วลัง เทียวโตจิงแซ ทุกหลีโขให้ ใจอิงก้วย อูเตาเต็ก กงเต็กบ่อเหลียง เจ้าฮกเทนแซ โอมนำโมตีจังอ้วงพอสัก หงเฉีย โอมนำโมตีจังอ้วงพอสัก ซีจุง กิ้วโค กิ้วลัง เทียวโตจิงแซ ทุกหลีโขให้ ใจอิงก้วย อูเตาเต็ก กงเต็กบ่อเหลียง เจ้าฮกเทนแซ โอมนำโมตีจังอ้วงพอสัก หงเฉียนำโมตีจังอ้วงพอสัก ซีจุง กิ้วโค กิ้วลัง เที่ยวโตจิงแซ ทุกหลีโขให้ ใจอิงก้วย อูเตาเต็ก กงเต็กบ่อเหลียง เจ้าฮกเทนแซ โอมนำโมตีจังอ้วงพอสัก โอมกสิติคันพระโพธิสัตว์ตวยะนะมะสมันตะพุทธานังหะหะหะสุตนุสวหา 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 โอ สาธุ